นี่นะครับที่ผมถอนออกมาทั้งหมดนะครับ ก็เข้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดสี่ผมถอนมาทั้งหมดสองครั้งนะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ Digibyte Dogecoin ที อาร์ เอ็กซ์ Digibyte นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับโอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บบอทขุดเหรียญเข้ากระเป๋า Faucetpay นะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดลิงก์ใต้คลิปเข้ามานะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาลงทะเบียนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ โอเค พอเพื่อนๆใส่เสร็จก็ให้เพื่อนๆกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค ก็พอเข้าสู่ระบบมาก็จะเจออยู่หน้านี้นะครับโอเค ตอนนี้ก็จะมีโหมด multi coin อย่างเดียวนะครับ single coin ยังไม่เปิดนะครับ เราก็รอให้เว็บอัปเดตก่อนนะครับ โอเค ในโหมดนะครับ ก็จะเป็นโหมดสมดุลนะครับ ก็คือเราบอทเก็บไว้ในสะสมไว้ในเว็บนะครับ สะสมไว้ในในเว็บแล้วค่อยถอนออกทีเดียวนะครับ boost ก็จะมีถึง boost คูณห้าสิบนะครับ ก็ทุกๆหกสิบวินาทีนะครับ ใช้การปลดล็อกแค่สามสิบคะแนนนะครับ ก็เพื่อนๆทำ short link short link นะครับ เรามาดูตรงคะแนนตรงนี้ว่าหาได้จากที่ไหนนะครับ โอเค คะแนนตรงนี้นะครับ ก็คือการทำ short link เราจะได้สองคะแนนกิจกรรมนะครับ แล้วก็ทำ พี ที ซี หนึ่งครั้งจะได้อยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อย่างของผมมีตอนนี้ผมได้ทำ short link ไปประมาณก็ผมได้ทำ short link ไปประมาณห้าครั้งนะครับ ผมก็ได้มาสิบคะแนน แล้วก็ทำ พี ที ซี ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ได้มาอีกหนึ่งคะแนนนะครับ นี่นะครับ ที่ผมทำไปนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ วิธีการทำมาดูตรง พี ที ซี นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดที่คำว่าดู แล้วก็กดเริ่มจับเวลานะครับ เพื่อนๆห้ามออกจากหน้านี้นะครับ รอจนกว่าหลอดสีส้มจะเต็มนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็รอให้หลอดสีส้มเต็มสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นวิธีการหาเหรียญนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดเรียกร้อง พี ที ซี ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดกลับเข้ามานะครับ เราก็ได้มาเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ส่วน short link อันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ที่ผมทำไปครบทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดเคลมไปเลยนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้จะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็ทำได้อยู่ สาม ครั้งนะครับ อันนี้สามทับสามนะครับหนึ่งทับหนึ่งอันนี้จะทำได้ครั้งเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาสอนเพื่อนๆเชื่อมกระเป๋าลิงก์กระเป๋า FaucetPay เข้าในเว็บนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่คำว่าโปรไฟล์นะครับ หรือว่า Change Profile นะครับ โอเค แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาใส่นะครับ FaucetPay อีเมลนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาอีเมลของ FaucetPay มาใส่นะครับ อีเมลที่เราใช้สมัครกระเป๋า FaucetPay เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก่อนจะเพื่อนๆจะกดยืนยันนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเช็คให้ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเช็คไม่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ผิดนะครับ ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ยังไม่รู้วิธีเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถึงนอกจากเพื่อนๆต้องสมัครใหม่นะครับ สมัครใหม่แล้วเพื่อนๆต้องเช็คให้ดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไว้เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเค ส่วนประวัติตรงนี้นะครับ ก็ประวัติการฝากรายได้นะครับ ที่ผมทำทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองปลดล็อก boost นะครับ อันนี้จะใช้สองแต้มนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้จะเป็น boost คูณสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยปลดมาเป็นคูณสิบ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค คูณสองนะครับ จะได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็คูณสิบนะครับ จะได้อยู่ที่หนึ่งวันนะครับหนึ่ง day นะครับหนึ่ง D นะครับหนึ่ง day หนึ่งเดือน ไม่หนึ่งวัน ไม่น่าจะหนึ่งวันนะครับ หรือไม่ก็หนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถนัด short link ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำตรงซ้ายมือขวาก็ได้นะครับ โอเค ในมือถือกับคอมจะขึ้นเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนในมือถือจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดขีดสามขีดตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ โอเค เรามาดูที่เหรียญมีให้เราบอทอยู่ที่เหรียญ ยู เอส ดี ที Dogecoin Digibyte แอล ที ซี Dash นะครับ แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ โอเค ของผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด ห้าพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ก็จะบอทได้อยู่ที่ สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีนะครับ วิธีการทำก็ผมจะใช้เป็น boost คูณสิบนะครับ โอเค แล้วโหมดก็ได้เป็นโหมดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นโหมด multi coin นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆเลือกเหรียญตรงนี้ปุ๊บ โอเค แล้วก็รอตรงนี้นะครับ เขาบอก Auto Faucet กำลังทำงาน โปรดเปิดหน้านี้ไว้เพื่อรับเหรียญของคุณนะครับ ก็คือห้ามปิดหน้านี้นะครับ เราต้องรอให้ครบหนึ่งนาทีนะครับ ถึงพอเหรียญเด้งเข้าเพื่อนๆก็ปล่อยบอทอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำงานนะครับ แล้วก็มีเหรียญตรงนี้เยอะๆนะครับ ก็ผมแนะนำให้เปิดเว็บนี้บอทไว้นะครับ แล้วพอเราเลิกงานเรามาถอนเหรียญเข้ากระเป๋าเราได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าถอนขั้นต่ำของแต่ละเหรียญนะครับ เข้า FaucetPay จะถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ยู เอส ดี ที Dogecoin Dash แล้วก็ Litecoin แล้วก็ตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถอนขั้นต่ำของแต่ละเหรียญเข้า FaucetPay เท่าไหร่นะครับ โอเค เราก็รอเวลาให้ครบหนึ่งนาทีนะครับ ก็การชำระจะถูกส่งไปยังยอดคงเหลือนะครับ ก็คือในสมดุลของเว็บนะครับ แล้วก็โหมดเป็นโหมดหลายเหรียญนะครับ boost ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น boost สิบเท่านะครับ จ่ายทุกๆหกสิบวินาทีนะครับ โอเค พอครบก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เหรียญ ยู เอส ดี ที ผมจะได้มาอยู่ที่ หนึ่งพัน Satoshi ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็เหรียญ Dogecoin ได้มาอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ Satoshi Dogecoin นะครับ Digibyte สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ Satoshi Digibyte นะครับ แล้วก็ สิบ Satoshi แอล ที ซี สิบ Satoshi Dash นะครับ แล้วก็ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย Satoshi ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ในโหมดสมดุลนะครับ ก็วิธีการเข้าไปเช็คนะครับสำหรับในมือถือนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกที่แถบสามแถบตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ ตรง withdraw นะครับ โอเคขั้นต่ำนะครับ ก็เหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับ ตรงนี้ แล้วก็เหรียญ Dogecoin ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะครับ Digibyte อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะครับ แล้วก็เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะครับ เหรียญ เหรียญ Litecoin นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ซาโตชินะครับ Dash อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการถอนก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น Faucet Pay นะครับ แล้วเราก็เลือกเหรียญของเราทั้งหมดได้เลยนะครับ ปุ๊บ อย่างนี้แล้วกดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ การถอนปุ๊บประมาณนี้แล้วกดถอนไปเลยอย่างนี้นะครับ ก็การถอนนะครับ เราจะถอนได้ก็ต่อเมื่อตรงนี้นะครับ ความคืบหน้าตรงนี้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เราก็ลองไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค นี่นะครับ เว็บนี้นะครับ Paybit นะครับ ก็เข้ามาผมถอนมาสองเหรียญเป็น ที อาร์ เอ็กซ์ กับ Digibyte นะครับ โอเค ก็ได้มาเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ Digibyte นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆมา faucet แบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค อย่างนี้ แล้วเพื่อนๆก็กดที่คำว่าเลือกเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ โอเค เดี๋ยวผมขอออกจากอันนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอออกก่อน เมื่อกี้ผมลืมเลือก boost นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น boost คูณสิบอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เลือกทุกเหรียญนะครับ อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ผมเลือกเป็นทุกเหรียญคูณสิบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนครบหนึ่งนาทีเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ได้มาเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดปิดตรงนี้ก่อนก็ได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เปิดบอทไว้ยาวๆ ก็เปิดไปได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆต้องมีเหรียญไว้เยอะๆนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเราจะถอนแล้วก็เข้ามาที่เดิมนะครับ นี่นะครับ อย่างจะถอนไม่เหรียญ Dogecoin นะครับ ผมก็ถอนได้แล้วนะครับ ถึงยอดขั้นต่ำแล้ว ปุ๊บ ผมก็กดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ อย่างนี้ โอเค ก็ถอนง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับเว็บนี้ทำง่ายๆนะครับ ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วเราก็กดถอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เราก็ถอนตามจำนวนที่เราถอนได้ ก็ถ้าถอนได้เขาก็จะขึ้นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน FaucetPay ว่าเหรียญเข้ายัง แล้วกดดูตรงนี้ก็ได้นะครับ Overview ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ที่ผมถอนออกมาทั้งหมดนะครับ ก็เข้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดสี่ ผมถอนมาทั้งหมดสองครั้งนะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ Digibyte Dogecoin ที อาร์ เอ็กซ์ Digibyte นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ เว็บนี้ก็ยังเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด ห้าสิบห้า ห้าสิบหก คนนะครับ เว็บนี้นะครับ ก็เว็บนี้ปลดล็อก boost ได้ถึงคูณหก คูณห้าสิบเลยนะครับ ทุกๆหกสิบวินาทีนะครับ แล้วข้อดีนะครับ ก็คือใช้คะแนนน้อยมากนะครับ สามสิบ คะแนนนะครับ ได้คูณห้าสิบมาใช้ฟรีๆเลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนอย่างนี้ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ